การพูดคุยสื่อสารกับแฟนแบบไหนนะคะทำให้แฟนรู้สึกผูกพันกับคุณแบบลึกซึ้งนะคะ อันนี้ครูให้สัก4แบบแล้วกันนะคะเป็นความรู้ที่เราควรที่จะนำไปใช้กับแฟนด้วยเวลาเราพูดคุยกันเวลาเราจะสื่อสารอะไรกันเนี่ยค่ะคือคนส่วนใหญ่อะเวลาเราสื่อสารกับแฟนอะเรามักจะน้อยเรามักจะน้อยใจเรามักจะพูดไม่หมดเรามักจะแบบซับซ้อนเราแบบจะแบบว่าให้เขาคิดเองอะไรเงี้ยครูจะบอกว่าไม่ work เลยนะคะยิ่งคุณเป็นคู่รักกันเนาะเป็นคนที่ใกล้ชิดกันที่สุดเนี่ย การสื่อสารจะต้องเคลียร์มากๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นความซับซ้อนให้คิดไปเองหรือว่าให้เดาเองเนี่ยอันเนี้ยไม่ work หยุดทำนะคะมันจะพังไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่ครูเกแนะนำนะคะ ข้อหนึ่งเลย ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองก่อนเนาะเวลาเราจะสื่อสารนะคะพอเราซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเนี่ย คือเราต้องรู้ว่าขณะนี้ฉันรู้สึกไม่พอใจมากๆนะขณะนี้ฉันรู้สึกดีใจมากๆนะขณะนี้ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆอยู่นะขณะนี้ฉันรู้สึกระแวงมากๆอยู่นะขณะนี้ฉันรู้สึกอึดอัดฉันไม่สบายใจเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นอะไรนะคะทีนี้ พอเรารู้แล้วเนาะจงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองบอกให้แฟนเรารู้ว่า เธอตอนนี้เรารู้สึกแบบนี้เรารู้สึกอย่างนี้จริงๆคุณ ไปทานอาหารกับแฟนนะคะจู่แฟนคุณแบบไม่เกิดไม่พอใจอะไรใครขึ้นมาแล้วก็พูดจาไม่ดีนะคะทีเนี้ยณขณะนั้นคุณอาจจะรู้สึกแบบปึ๊บขึ้นมาถูกไหมเราอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยแย่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่กล้าพูดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสมมติคุณกลับมาแล้วเนาะกลับมาบ้านแล้วหรือว่ามีโอกาสได้อยู่กันสองคนเงียบๆนะคะ อาจจะหาโอกาสคุยหน่อยบอกไปเลยว่าตัวเองเมื่อกี้ที่ร้านอาหารอ่ะเรารู้สึกว่า มันใจคอไม่ดีเลยอ่ะเรารู้สึกไม่โอเคเลยที่แบบเราได้ยินอะไรแบบนี้เราไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมเราอาจจะแบบสื่อสารออกไปนะอันนี้คือเราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดคุณเก็บความรู้สึกไว้แล้วเขาเป็นอย่างนั้นทุกครั้งทุกครั้งอ่ะคนที่ทนไม่ไหวเขาต่อไปคือคุณเนาะวันไหนถ้าเกิดแบบว่าโอ้ฟิลขาดขึ้นมานี่รับรองมันจะกลายเป็นเรื่องอื่น ข้อที่2ค่ะ เวลาพูดสื่อสารกันเนาะจงให้ยึดหลักที่ว่าเราสื่อสารบนพื้นฐานของความรักและก็เมตตา นะคะ มันจะไม่มีการตัดสินจริงไหม มันจะไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์มันจะไม่มีการพูดกดอีกคนนึงลงมันจะไม่มีการพูดให้อีกคนนึงรู้สึกด้อยค่าแล้วยกตัวเราขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์จะไม่ work การพูดที่ดีต้องเมตตาต้องเป็นความรักต้องเป็นการให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลองฟังเขาหน่อยซิเขาเป็นอะไรเขารู้สึกอะไรอยู่คือคนเนี่ยเวลาเราคุยกันนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าอีกคนนึงที่เราสนทนาด้วยเนี่ยมองตาเนี่ยเราจะรู้ว่าคนนี้เขารักเราด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าเขาเมตตาเราหรือเปล่าเขาสงสารเราจริงหรือเปล่าเขารู้สึก เขาเรียกว่าปรารถนาดีกับเราหรือเปล่าเราจะมองออกด้วยตาถูกไหมบางคนอ่ะเวลาพูดอ่ะ เราไม่มองตาแฟน เรามองอะไรก็ไม่รู้เราเหมือนกับแบบพูดไปแต่ว่าสายตามองไปทางอื่นอะไรเงี้ยคืออีกคนนึงเขาจะรู้เลยว่าเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้อยากฟังจริงๆหรือบางทีเราอาจจะมีการแบบ สายตาที่แบบตัดสินอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเขาก็มองออกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารเวลาคุยกันเนาะให้มี mindset ตั้งต้นว่าฉันจะคุยกับคนคนนี้ด้วยความรักและปรารถนาดีนะคะครูรับรองว่าแฟนเราเขาจะรู้สึกได้ ข้อที่3ค่ะเวลาเราคุยอะไรเนาะ ยังอยากจะโน้มน้าวใจเขาอยากจะเปลี่ยนใจเขาหรืออยากจะขอร้องอะไรเขา ให้ยึดหลักไว้เลยว่า เราจะคุยเพื่อผลประโยชน์ของเขาเป็นหลัก นึกออกไหมคือคำพูดของเราจะต้องพูดออกมาในแนวว่าเพื่อคุณนะ เพื่อความปรารถนาดีของคุณนะเนี่ยฉันเห็นว่าสิ่งนี้มันจะดีกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อทำอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะทำให้คุณแบบดูโอเคขึ้นนะดูดีขึ้นนะคุณจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะอะไรเงี้ยเราโยนผลประโยชน์ทั้งหมดไปวางไว้ที่เขานะคะแต่มันอาจจะเป็นการพูดเพื่อให้เขาเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือว่า บอกอะไรบางอย่างออกไปอย่างเงี้ยการสื่อสารแบบเนี้ยคุณจะชนะนึกออกไหมคุณจะได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าคนที่เขาฟังอ่ะเขาจะรู้สึกอยากร่วมมือไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเขาอยากจะทำให้คุณเพราะเขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ผลประโยชน์ด้วยเก็ตไหมคะสิ่งนี้เป็นหลักจิตวิทยานะคะถ้าเกิดว่าคุณไปพูดอะไรแล้วแบบพยายามอยากจะให้เขาเปลี่ยนแต่ว่าเพื่อคุณเนาะอะไรๆก็เพื่อคุณ <laughs> เขาไม่อยากเปลี่ยนหรอกค่ะเขาไม่อยากจะมาทำอะไรเพื่อใครอันนี้เป็นธรรมชาติมนุษย์ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะแฟนหรือว่าเป็นแค่คนรักของเราไม่ใช่ทุกคนนะคะจิตใจมนุษย์เนี่ยทำงานแบบเนี้ยแบบที่แบบว่า ถ้าลงมือทำอะไรแล้วเพื่อผลประโยชน์ของฉันเองฉันทำ แต่พอพูดถึงเรื่องของคนอื่นแล้วรู้สึกจะไม่อยากทำแล้วรู้สึกเหนื่อยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนาะคนที่ฉลาดนะคะเราจะพูดโยนผลประโยชน์ทั้งหมดไปที่เขาเพื่อให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการให้อีกข้อหนึ่งนะคะเรื่องของน้ำเสียงทุกคน เสียงเนี่ยจำไว้เลยนะเสียงทุ้มเสียงต่ำเสียงสูงเสียงแป๊ดแป๊ด <laughs> วิดวิดอะไรอย่างเงี้ย มันบอกถึงอารมณ์เราได้หมดเลย แล้วก็มันบอกถึงอะไรนะ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วย เก็ตไหมคะถ้าคุณปี๊ดเนี่ยผลลัพธ์อะรับรองไม่มีใครทำอะไรให้ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยไม่มีใครอยากจะสื่อสารด้วยไม่มีใครอยากจะเสวนาด้วยนึกออกใช่ไหมคะแต่ถ้าเสียงของเราเป็นเสียงโทนแบบสุภาพให้เกียรติอย่างเงี้ยไม่ตัดสินอย่างเงี้ยค่ะเสียงแบบทุ้มๆดูแบบเป็นเสียงของคนที่ เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่เนาะ เสียงแบบนี้คนจะอยากคุยกับคุณคนจะอยากให้ความร่วมมือกับคุณคนจะอยากเสวนากับคุณ นะคะ แต่ ถ้าเสียงอีกแบบนึงเสียงที่แบบทุ้มต่ำมากต่ำแบบอยู่ในคอเลยอะอย่างเงี้ยคนจะฟังเราไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาก็จะไม่อยากคุยกับเราเพราะว่าอะไรเหนื่อยไงพูดอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าต้องแบบต้องถามตลอดเวลาว่าเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะคุณว่าเขารำคาญไหมรำคาญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการพูดนะน้ำเสียงสำคัญน้ำเสียงเนี่ยครูบอกเลยเป็นตัววัดเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการพูดหรือเปล่า ถ้าสมมุติเนี่ยใช้ต่ำเกินไปก็ไม่ work สูงเกินไปก็ไม่ได้นะคะต้องกลางๆเนาะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ดูมีบุคลิกที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ได้รับความยอมรับได้รับการเชื่อถือจากคนที่คุยกับเรานะคะ การคุยเสียแบบนี้นะคะเป็นการพูดที่ครูเกรซว่ามีเสน่ห์เนาะแล้วก็สามารถที่จะครองใจคนได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นพวกเราต้องไปฝึกกันนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งในเรื่องของการพูดนะคะ แต่อยู่ที่การฝึกฝน ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้ฝึกได้มันเป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะฝึกได้ทุกวันและยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่งยิ่งเก่งยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังมีแฟนแล้วก็อยากจะมัดใจใครสักคนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกนะคลิปนี้เป็นความรู้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครูเกรซด้วยนะคะ